วันนี้ก็อยู่กับผม Thitiwat tondee นะครับ วันนี้พวกเราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้อะไรมากนะครับ Diamond แล้วขึ้น Diamond แล้ว เห็นว่าเขาจะ reset ใหม่ผมก็เลยไม่ได้แตะ Diamond ถ้าเกิดว่าเขา reset เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไล่แตะ Diamond ให้ท่านผู้ชมดูเลย บอกเลยแปะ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 หายให้บอกเลย ชีวิตนี่แหละจบเลย โอ้โหกลับไปอยู่ โกใหม่ โอ้โห รอก่อนวันนี้ผมจะมาเล่น อ่ะ ไอ้หน้าคุณแฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น ลิงกันนะครับหรือเรียกกันใน ROV ว่าบูคองกัน ไล่ตบบอกเลย มันแน่นอน โอ้โหมันแย่งบูคองผมไปอ่ะ fighter ก็มีแล้ว carry ก็มี carry ยังไม่มี support ยังไม่มี นั้น เปลี่ยนกะนะครับ โอ้โห เอ้ยกะว่าจะเล่นลิง เล่นม้ายูนิคอร์นยังไม่ได้ เล่นช้าง ก็มันไม่มี carry อ่ะ เฮ้ย carry อ่ะ carry อ้าวเฮ้ย อ้าวกลายเป็นว่า อะไรครับกลายเป็นว่าไม่มี carry โอ้โห อะไรเนี่ยไม่มี carry เดี๋ยวฮัลโหล มันไม่มี carry ฮัลโหล โอ้โห ทีมไม่มี carry เวรกรรมแล้ว อ่ะมวยไทย skin มวยไทยใช่ มวยไทย มา เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่น บอกเลยว่าไม่ได้แตะตัวนี้นาน แต่ถ้าจะแตะผมก็แตะน่าจะประมาณ 2-3 วันก่อนที่ผมแตะไอตัวนี้นะ โอ้ โอ้
Bring back the gold standard.
เอาละเอาละเอาละ อะไรครับเนี่ย เอามวยมาทำไม เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย มวยจะมาเป็น carry ให้เหรอ อย่าลาดคลิป อย่าลาดคลิปขอร้องโอ้โห ทุกคนดูมันลาดคลิปผมทุกตัว ไอ้ ทำไมมันลาดอ่ะอย่าลาดดิ โอ้โหไม่เลเวล2เลยแหม ไอ้อ้าวแข็ง เฮ้ยกดผิด เฮ้ยอย่ามายุ่งกับนักมวยผมนะครับ ผมไม่ตลกนะครับ ผมบอกว่าผมไม่ตลก มันต้องไปยืนไฟมันต้องไปยืนเลน fighter ไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ fighter นะ โอ้ย โอ้ยจืด จืบ ก่อนไปเว้ย เอ้า ทีมเขาเล่นมั่ว โอ้เปลี่ยนกะเลยต้องเปลี่ยนกะเลยอะครับ แต่ว่าจะให้ทุกคนดู skin ไม่ถุยไม่ใช่ไม่ได้ให้ดู skin ดิดูฝีมือแต่ไม่เป็นไรเล่นกิวดัตก็ได้ ก็อย่ามาแตะต้องอะไรมวยไทยผมนะ แดดเร็วแรดเร็วแรดเร็ว ปึ๊บ ไม่นับนะครับ น้องมันโดนไม่ได้น้องจะเลยว่าจ้ะ ผมว่านี้แหละดี ที่ต่อสุขภาพ สวัสดีอะ โดนคีบ อย่าบัง แต่พี่นั่นทำไม่ได้ด่าพี่ได้เลยว่าไอ้จัด เอาล่ะนะครับมีคนพูดคำหยาบนะครับ อย่าไปสนใจตรงนั้นนะครับ อย่าไปสนใจนะครับ ผมเหนื่อยใจมากเลย โอเค ได้อยู่ได้อยู่
Self, golden armor is stupidly heavy.
เอาป้อม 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 ปืบ
Been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาดิ มา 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 ฮึบ อึบ
This way!
เอ้ย เอ้ย อะไร อ้ายจะตาย
You have been defeated.
มวยไทยมันไม่ตี <laughs> ไม่เป็นไร เราขอเลือกของก่อน ภาษากิวดัต
Has been defeated.
บอกเลย
Comes the top 1%.
ภาษากิวดัต แตก แตก เอ้า ลิงมันยืนดูทำไมอ่ะ ลิง
An ally has been defeated.
แตก เอ้า เอ้า ลิง เอ้า ลิง ลิง เออ นั่นแหละ ลิง
Feel that draft.
ลิงยืนดูอะไรอ่ะ ลิงมันยืนดูอะไรอ่ะ เอ้า อะไรลิงอ่ะ ลิงเป็นไร ลิงออกเหรอ ลิงหลุดเหรอ ลิงหลุดเหรอ ลิงหลุดเหรอ
An enemy has been defeated.
ฟอร์เร นมา ฟอร์เรนเล่นยันนู่น มา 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 เล่นกลาง เล่นกลาง อ่ะ ลิงขยับมา ไปลาดบูดีกว่า มา ไม่ช่วยเพื่อน เอ้ย ต่อครับ ต่อครับ ต่อครับ
Bulging muscles.
ฟอร์เรนไปเอานุ่นแล้วจ้า ฟอร์เรนไปโน่น นี่นี่นี่เดี๋ยวลิงมันเอาเลส เดี๋ยว ลิงมันเอา เลส
Does anyone else feel that draft?
Onslaught.
กับพี่ส่งโจแล้วนางจะชอบไหม
Double kill.
วายวายวายโดนแย่งวายวายวายไปแล้ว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 
Bulging muscles.
มาพวกเราเลิกเกณฑ์เพื่อนเถอะ มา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 ฮึบปืบโดนด้วย เฮ้ยถอย อย่ามาแตะต้องโจทาโร่ ผมจะขู่เขาลิงแตก What ทำอะไรอะพี่ เขาเข้าเยอะอยู่ดู แฮะแฮะแฮะเสร็จแล้วอะแฮะยังไงล่ะ ไปไหนไปไหนไปไหน ยังไงก็แตกบอกเลยเจอกิวดัต
Double kill.
อาฮือ อาฮือ เอือ <laughs> นักมวยมันยืนดูผม <laughs> โอ้โหมันนึกว่าผมจะตีป้อมได้เหรอ โอ้ปวดหัวเลย เฮ้ยลิงมันไม่มาแก๊งเลยอ่ะ เฮ้ยลิงมันไม่แก๊งเลยอ่ะไอ้นี่
Here comes
ที่มันไม่แก๊งเลยวะ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
เอาดราก้อนเลยไปเอามังกรเล็กไป
Keep an eye on Abyssal Dragon.
ไปเอามังกรเล็กเอามังกรเล็ก มังกรเล็ก
Attack Abyssal Dragon.
ไม่โจมตีด้วย
Pardon me and my
ฮึบ
Ultimate. Double
ว้าวโคตรโหดเลย ต่อไม่ปีหน้าตาเฮ้ย
Note to
เฮ้ยลิงยืนอีกแล้ววะ
armor is stupidly heavy.
ออกของก็ผิด ใช่ปะ โอ้ฟาร์มฝั่งเขายังดีกว่าอีก มานี่มานี่
Pardon me and my bulging
นี่นี่นี่เอามังกรนี่เอามังกรฟอเรน ฟอเรนเยี่ยม ปืบเอาโดนเฉย
To self.
Let you see let you see เกือบยิงแล้ว เมื่อกี้ผมเกือบยิงเพื่อนตัวเอง ทำไม Let you see ปืบ ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ตาย
Bloodbath.
แลดแดก
An enemy has been defeated.
โอ้ลิงเล่น ลิงเล่นอะไรอ่ะ ว่าไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออลิงเล่นอะไรอ่ะ
Has destroyed a tower.
Let you see let you see พวกเราจะไม่ ทำฝั่งพันธมิตรเรานะครับยกเว้นแต่ลิงนะครับ ลิงมันไม่ใช่พันธมิตรเรา
Your team has destroyed a tower.
เรายังฆ่าไม่ได้สักตัวหนึ่ง อะไรเนี่ย
This needs the Midas touch.
ยังบับยังบับยังบับ
Your team has destroyed a tower.
ก็เจอเนอลิงอ่ะ พอดีว่าฉันเป็นโจรสังรู้เนี่ย เอาเลย ตามสบายตามสไตล์เอ้
Bring back the gold
ย ตัวเล็กก็ไม่ให้ ฟอเรนเอาเลสไป เดี๋ยวเราจัดการตัวเล็กไอ้บูของเองเราจะป่วนประสาทบูของ ไอ้บูของเนี่ยเหมือนไอ้บูของเนี่ยไอ้บูของ
Pardon me and my
An enemy has been defeated.
ไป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  แยกย้ายแยกย้ายฟอเรน
An ally has been defeated.
หวัดดีพันธมิตร พันธมิตร
This needs the Midas touch.
พันธมิตร พันธมิตร อันนี้นี่ อ๋อ ไม่เอา โอ้โห โอ้โห
An enemy has been defeated.
อุ้ยเวรกรรมละดืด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  ตืด ตืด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 
Legendary!
เอื้อแตก
You have been defeated.
แต่ยังไงก็ถือว่าชนะเนาะไม่ได้คิวสักตัว อะไรเนี่ย มันคืออีหยัง คิดดูลิงเงินยังน้อยกว่าซับอ่ะคิดดูดิ อะไรเนี่ย ของก็ไม่สูง อู้อู้อู้ใช่แล้ว ทะลุกำแพงโดราเอมอน มานี่มานี่ ฉันขอคารวะนาย โจทาโร่
Does anyone else feel that?
เพื่อนไม่มาเพื่อนไม่มา ไม่เอาเหรอ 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 ไม่เอาเหรอขอละกัน อัดกำแพงอัดกำแพง อัดกำแพง หลบได้เหรอโจทาโร่ นายหลบได้ หลบได้เหรอหลบได้เหรอหลบได้เหรอ เฮ้ย
Your team has destroyed
หลบได้หลบได้หลบได้
Onslaught.
On source
Bring back the gold standard.
มาจบเลย นายยอมแพ้แล้วสินะ ยอมแพ้เซ่
This needs the Midas touch.
An ally has been defeated.
Attack the enemy. Oz and Come.
Your team has destroyed a tower.
คือมันยอมแพ้ง่ายเกิน
Enemy ultimate.
ชึบ และจูซี่และจูซี่ พี่ไม่มีรวย พี่ต้อง
This needs the Midas touch.
ลิงของมันไม่ฟู ลิงของมันไม่ฟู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  ลิงของมันไม่ฟู นี่
Bloodbath.
และแบก โอ้เสียงนี่มัน หลุดเหรอ ลิงหลุดอ๋อไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
Bring back the gold.
Triple kill.
เจ็ดบันแคล
Shut down.
ตายไอ้หนู The Dark Slayer
Keep an eye on Abyssal Dragon.
มาจบดิ
Midas touch.
ไม่เว้ย คนอย่างผมไม่มีคำว่าจบ เสียเวลา อ้าวอะไรอ่ะ นี่นายกลับจะบอกว่าฉันนั้นเสียเวลานั่นแหละ เจอใช่เลย นายคิดผิดแล้วล่ะ ฉันบอกเลยว่านายคิดผิดมหาศาล บอกเลยนะจูทาโร่ ฉันบอกนายเป็นครั้งสุดท้ายโจทาโร่ ฉันบอกนายแล้วว่า ฉันจะจบป้อม เยี่ยมเลยไอ้โจทาโร่ เป็นไง จบคลิปได้อย่างรวดเร็วทันใจ บอกเลยใครไม่ทันใจก็บอกได้อะฮึอะฮึหลังจากนั้น ผมก็ไม่ได้คิวสักตัวเลยครับ โอ้โหแม้แต่ตัวเดียวก็ยังไม่ เอาล่ะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แบะ